โอ้ทุกคนอะไรอะมันมีแน่ๆมีตัวไหน สูงสูง แต่พวกเราลองไปดูกัน โอ้พญานาครถ เยอะ 2 299 บาททั้งนั้นเลย 250
ตรวจก่อนนะ ตรวจก่อนค่อยซื้อเผื่อมันไม่ผ่าน เผื่อไม่ผ่าน
เจ้านายเจ้าคุณ เขาบอกให้ทำอะไรก่อนคะ ก่อนเข้าไป
ให้ตรวจ
ไหนเนี่ยก่อนเข้าไปให้ทำยังไง ต้องไปทำอะไรก่อนคะ จองคิว
จองคิวอะไรไม่รอ ตรวจอะไรไม่รู้
ตรวจโควิด
แล้วมีสแกนไม่อยู่
อ่า
สแกนอะไรเนี่ย
ไปลองเดินเข้าไปสิ
ไปกัน ไม่ใช่ไงจะไปเล่นน้ำ โอ้จำ
เดินมาเลยครับเดินมาเลย บัตรประจำตัวประชาชนบัตรคิวนะครับ ใบขับขี่ก็ได้เด้อ
โอเคตอนนี้ พวกเราถอดรองเท้าแล้วเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ที่ วางรองเท้าและพร้อมเข้าไปได้เลย มาตามพวกเรามาเลย
ศูนย์อำนวยการคำชะโนดนะคะขอขอบคุณ นางสาวจิรนันท์คงขัน เดินทางจากจังหวัดนครสวรรค์บริจาคเป็นค่าบริสถานที่ให้กับทางศูนย์อำนวยการคำชะโนดจำนวนเงิน100 บาท นางจันกนิกจำนวนเงิน100 บาท นางสาวจุฑารัตน์ แก้วนภัสนะคะจำนวนเงิน 1,000 บาท นางสาววรรณกรศรีลากุล คุณอธิกรสุขเกษม เด็กชายวงศกรศรีละกุล
แต่ตอนนี้ขอพวกเราไปซื้อของก่อน
เด็กหญิง บุญรดาศรีละกุล
ซื้อของไปทับ
เดินทางจากบุรีรัมย์บริจาคจำนวนเงิน 200 บาท คณะกรรมการบริหารคำชะโนดขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าภาพโรงทานทุกท่าน ผู้มีจิตเป็นกุศล ขออำนาจบุญบารมีของเจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมาจงประทานความศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านตลอดทั้งครอบครัวญาติพี่น้องของท่าน
ตอนนี้เรามาซื้อใบสีกัน
จงประสบแต่ความโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นะครับทุกคนซื้อมาหนึ่งอัน
เจริญก้าวหน้าในการประกอบการค้าขาย
เฮ้ยของพี่ด้วยอย่าลืมพี่ด้วยดี
เดินทางตลอดปลอดภัย
พี่มาสอง
ปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จตามที่ท่านตั้งจิตอธิษฐานไว้ทุกประการด้วยเถิด
ไปพี่นาย โอเคตอนนี้พวกเราได้ใบสีแล้วนะครับเราจะไปไหว้ปู่ศรีสุโธกันนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะไปไหว้ตรงไหนดี
อ๋อ
ผมลงมานั้นแหละ
นี่เด้อของเจกับของคุณไอ
ข้างหลังพวกเรามีเพื่อนร่วมทีมด้วย ดูดิครับ มีน้าส้มคุณยายและพ่อของพวกเรา ไปกันต่อดีกว่า เริ่มแดดแล้วด้วย เมื่อกี้ยังร่มๆอยู่เลยนี่นา ผมพวกเราจะเริ่มเข้าป่าอเมซอนแล้วนะ ตอนนี้พวกเราเดินมาถึงที่ต้น ชะโนด สูงมากเลย
ชี้
นั่น
ไหนชี้ให้ดูซิโอ
หลายต้นเลย
้
อีกฝั่งหนึ่งด้วย
โห
เอาไว้สำหรับยิงปืนเลย
ป่าชะโนดนะลูก
ป่าชะโนด
เออป่าต้นชะโนด
ป่าไปกันเถอะ
ต้นนี้จะมี ลูกมันจะเป็นเหมือนลูกหมากโอเค
มา
อืมต้นสูงมาก
โอ้ spider spider
มัน
เย็นมากพี่นายต้นสูงมากไหมคะ
จะเป็น
มากเลยนะครับ เห็นมีเส้นเส้นด้วยไม่ใช่งูนะ อย่าคิดว่ามันเป็นงูนะ
อันนี้ต้นเล็กมัน อันนี้มันจะเป็นเถาวัลย์
อ๋อแล้วก็มีกล้องวงจรปิดด้วย
หืม
นี่เถาวัลย์จะปีนขึ้นตามต้นชะโนด
ตอนนี้เรารอคิวของ สารสารอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้คิวเยอะมากเลยครับทุกคน ไปดูก่อนดีครับ เยอะมากเลย เดี๋ยวมีโกโบบ้างด้วย โอเคก็จะมีจุดสีเขียวไว้ให้เรายืนไว้ ว่าเว้นระยะห่าง ต้นขนม
ตอนนี้คนเอาขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาข้างในนะครับยืนตามจุดเลยครับเด้อ
ขยับมาครับขยับเข้ามาครับ
ขยับเข้ามาครับขยับเข้ามา
เดินมาเดินมาเลยครับ เดินมาเดินมาครับ พวกไก่ปะไดกับมาหาปูแต่ว่ามาหอดปูแล้วบัดย่านปูมาขยับเข้ามา
อ๋อขยับเข้าไปครับขยับเข้าไป
ตะกี้บัดยุกไก่ขี่รถไม้จบเจือเด้
เอาครับขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาเด้อยืนตามจุดแนะนำขั้นตอนต่อไปนะครับเด้อครับจุดนี้จุดขอนะครับก่อนเราจะอธิษฐานขอให้ท่านหันหน้าใบสีเข้าสู่ตัวเรานะครับเด้อ
หยุดเลยครับจุดละหนึ่งท่านนะครับจุดละหนึ่งท่านนะครับ
ครับเสร็จแล้วให้ท่านนะครับตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดครับอธิษฐานครับอธิษฐานเสร็จแล้วนะครับกล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สาธุ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี บูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปทุมมานาคี วิสุทธิเทวีภูเชมิ ตาติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปทุมมานาคี วิสุทธิเทวีภูเชมิ สาธุ พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมาพระภูมิเจ้าที่ ลูกหลาน ได้น้อมนำเครื่องสักการะ มีดอกไม้ธูปเทียน บายสี มาปูบุรี พวงมาลัย ปัจจัย ขอน้อมถวายขอให้ท่านจงรับ รับแล้วได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลานประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ ให้หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทางหน้าที่การงาน การเงินธุรกิจ อาชีพโชคลาภวาสนา ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุข เจริญรุ่งเรือง ตลอดไปทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุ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 เอาเขาถวายแล้วก็มาปูบุรีพวงมาลัยบายสีแล้ว
เราจะไปที่ต้นมะเดื่อใหญ่กันนะครับ ตามพวกเรามาเลย
อันนี้คือ ที่ไหว้อีกที่หนึ่ง
ครับเดินเข้ามาครับเดินเข้ามา ครับเดินเข้ามา
ใหญ่ไหม
จุดมาจุดจุดก่อนครับเลย
ใช่ไหม ฮะ
อย่าใกล้กับไมค์นะ ไม่ได้ยินเราพูดไม่
ตอนนี้เราถึงต้นมะเดื่อใหญ่แล้วนะครับ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ดูสิ สูงด้วย สูงนู่นเลย ไปสักการะกัน ได้ไปสักการะกัน
ทางเดินเป็นยังไงคะ
เป็นไม้ แต่เขาไม่ให้เข้าไปแต่ โอ้เขา
อันนี้คือห้ามเลยเหรอคะเนี่ย
ห้ามเลยครับห้ามไปคงจะตัดเท่าไหร่นี่แหละ
เราพูดไม่ได้ยินใช่ไหม เราพูดไม่ได้ยิน
มันไม่อยู่เขา เราคุยกันได้สบายเลย
เจ้าคุณเจ้านาย ถึงแล้วทำยังไงคะ
ต้องกล่าวสามครั้งแล้วก็อธิษฐานเลยว่าจะขออะไร
ท่องบทสวด
โอเค ตอนนี้ที่เราเจออะไรก็ไม่รู้
อะไรอะคะ พี่นายอะไรนะลูก
ผมเจอเลขด้วย60
อะไรนะ
ผมเจอเลขด้วย
อะไรนะ
เลขดิตรงนี้แถวนี้ด้วยแหละ
อันนี้คืออะไรเนี่ย รากต้นมะเดื่อ
รากต้นมะเดื่อ
ใหญ่
พ่อของพวกเรานี้ชอบมาดูตลอดเลยออกเลขด้วย เลข
งานมันก็เลยลง
อุ๊
หาบ่ได้เลยเป็นปิดเลย
เอา ต่อ
ไปบ่อน้ำกันครับตามพวกเรามาเลย
ปรับปรุงใหม่มันแย่ ทางก็สะดวกครับไปที่บ่ไกลดอก200กว่าเมตรครับ
หนู
โอ้ ใหญ่มาก ตั้งแต่นี่ ในนู่นเลย
90ไป นั่นถ่ายรูปไม่ได้
มันใหญ่มาก
เดิน
ไปเดินต่อ
อันนี้ก็ต้นมะเดื่อนะนี่
มันเดือดอีกแล้วเหรอ
เดินซ้ายหรือเดินขวาล่ะ เดินเต็มเลย โอ้คนเฮ็ดดีให้
ดีมากเลยทำดีมาก
ไม่สกปรกมาก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าคิดว่ามันเป็นเกมมาริโอนะ
สะอาดไหมลูก
สะอาดมากเลยครับสดชื่นด้วย
ชวนเพื่อนๆ ชวนพี่ๆมา
มาเที่ยวที่คำ
อ่ะดิ
เที่ยวที่คำชะโนด โอเค ตอนนี้ขอพวกเรานั่งพักชมวิวดูผัก บ้าง มีอะไรบ้างเหรอคุณ ผัก บูดผักกูด แล้วก็
บอนป่า
บอนป่ากินไม่ได้นะครับ แต่ก็ใหญ่มากเลยดูดิ
อ๋อที่สูงๆนี่ใช่ไหมคะนี่
ใช่ครับบอนป่า ไม่รู้ครับ มีแต่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
ไม่รู้บอนป่านี้
บานเพิ่งเกิดนี้จะเป็นแบบเล็กๆนี่นี่นี่
อันนี้คือต้น
ต้น
อันนี้คือต้นอะไรชี้
นี่คือต้นอะไรคุณ
เสียไหน
ต้นอะไรนะ บอนป่า
ใช่ ต้นบอนป่า
อันนี้คือต้นเล็ก
ต้นเล็กของ
อันไหนต้นใหญ่อยู่ไหน
ต้นใหญ่ในข้างหน้าพวกเราเลยครับ
โอ้
แต่ผักบูดโตได้แค่นี้
แล้วเขาเอาไว้กินกับส้มตำ
เฮ้ย
ใช่
ไป
ผักกูดผักกูด
ไปต่อไปเราไปที่
ไปที่ โอ้ยไปผักบูดอะไรอีกไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ไปเลย
ไปอีกไปชนเผ่าสองสาม
ตอนนี้ร่มรื่นมากเลยเหมือนอยู่ในอีมิติหนึ่งแล้วก็เสื้อโอ้ลาอุตัง
เวอารูเฮ้ย
มันเป็นยังก่อนมันเป็นยังก่อนหันหน้ามาดู
อุลาอุตัง
อุลังอุตังอะไรตุ
อุ๊ยสวยอีหลี
โอ้ขอบคุณครับที่ชม
ไม่ใช่เจ้าคุณป่า
เห็นไหมเนี่ย เออ แต่ก่อนไม่ให้
ยางบ่ได้ ยางบ่ได้มันพร้อนเป็นสนมรุ่นเยี่ยม
ไม่เชื่อ
คือมันสนมรุ่นเยี่ยม
มันเราเข้าไป
แทบแท้แทบแทบตอนนี้เราใกล้ถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ อีก216 เมตร
ถึงแล้ววังน้ำศักดิ์สิทธิ์
ไม่มีน้ำเลย
แม่ใครก็ได้มีเรียนไหม มีเรียนไหม
สวยไหม
ไม่ได้โยนไหมล่ะ คนไม่โยนนะ ไม่โยนนะ
เหรียญเราไปตั้งครับอย่าให้เหรียญล้มนะครับตั้งแบบนี้
อ๋อเพิ่นให้อยู่ข้างบน
ตั้งไว้ตั้งไว้นะครับตั้ง
นี่เขาบอก ที่คุณที่เขาบอกว่าอะไรไหนอ่านให้ดูอันนี้เขาบอกว่าอะไรนะ
ห้ามโยนเหรียญและสิ่งของลงใน บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นะครับ
ทำให้
ตั้งไว้ครับ
สกปรกและ
ขวางทางขึ้นลง
ขวางทางขึ้นลง
ขององค์พญานาค
ขององค์พญานาคได้นะครับ
ห้ามเด็ดขาดนะครับ ไป ไป
นี่ ตั้งอธิษฐาน ตัวอะไรถ้าเกิดขอได้ ตั้งเหรียญดู ตัวอะไรเราจะได้ให้ไปหยิบเอา เข้าใจไหม อธิษฐานว่ามีจะขอ
ทุกคนรู้ไหมว่าผมตั้งเหรียญได้เองสักสองอันเลย
แบงค์ตั้งได้ที่
ทุกคนอยากรู้ว่าผมตั้งกันอยู่ตรงไหนบ้าง
แม่ก็ตั้งเหรียญ5ได้บ่ขี้โกงบ่ตั้งใจลง
มา พระภูมิเจ้าที่
ตอนนี้เราไหว้ปู่ศรีสุทโธเสร็จแล้วนะครับ
ลูกหลาน ได้น้อมนำ
แล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เครื่องสักการะ
เราจะออกไปเอารูปแล้วกลับบ้านกัน
มีดอกไม้ธูปเทียน
ไปกันเลย
บายสี มาคูบุรี
ก็เริ่มเย็นสบายเหมือนเดิมไม่เหงื่อแตกเลยนะลองเดิน
พวงมาลัย ปัจจัย
ทุกคน
ขอน้อมถวาย
ที่นี่เย็นสบายไม่เหงื่อแตกสักนิดเลย
ขอท่านจงรับ
เดินเข้าฝั่งนู้นเดินออกฝั่งนี้
เดี๋ยวเราเดินออกกันนะครับ
เดินออกฝั่งนี้อย่าไปเดินออกฝั่งนู้นแต่คือทุกคนเกือบแล้ว
โชคลาภ
ไปเหมือนเดิม
ขอให้ไหลออก
ใครที่จะ
ใครที่จะมาถ่ายรูปเหมือนกับพวกเราก็สามารถแจ้งที่เขาอยู่ ฝั่งหนึ่งได้เลยแล้วก็เราเอาไปไหว้พระเสร็จก่อน นี่ไง
นี่ ไป
เปิดปลายภาพไปร้านร้านนะ
ทางนี้เลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นพูดดิ ตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้เจอลูกแล้ว
ไปแม่เดินไปลูก
เอาไอ้เย่สองถุงแล้วก็จะบัวละถุงเย่กว่า
ปล่อยปลาไหมคะ
ถุงนึง
ตัวหนึ่งสองตัว
แย่ให้หลาย
ปล่อยได้เลยครับ
ซื้อให้น่ะนะแต่ว่าเอาเงินเย่ละ
ไหนเออ เดี๋ยว เดี๋ยว นานไงเห็นแวบๆนั่นรูปเราเองนะคะ ไหนรูปอยู่ไหนคะ
ก็กรอบรูป200 บาทนะครับ นี่
กรอบละ
200 บาท
ใครอยากได้พูด
ใครอยากได้ก็ ไปขอพี่ก็มาถ่ายรูปได้เลย
เราประกันสีไม่ซีดด้วย
เดี๋ยว ถ้าใครอยากปล่อยปลาก็มาปล่อยปลาอยู่ร้านนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะมีรถด้วย
ขออนุญาต
ขอบคุณค่ะโฆษณาให้ด้วยนะ
ไปใส่ข้าวก่อน
ใครได้ ใครไปไหว้แล้วได้เลข อาจจะได้เลขดีๆก็ได้นะครับ ไปกัน
ขอถ่ายเลยนะคะ
นี่ ของผม ไม่ให้ดู เดี๋ยวคนจะมาออกลอกเลียน นี่หัว
ได้ตังค์ยัง
ฮะ เดี๋ยวพ่อส้มจ่ายให้เลยครับ
ดึงเลยลูกดึงเลย ใบหนึ่ง เออ
อ่ะให้โชว์ให้แม่
อย่าให้เขาดูคุณอย่าให้เขาดูเลข นี่คือของเจ้าคุณนี่
อ่ะปิดคลิปเลยลูก
วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
ขอให้พี่ทุกๆคนโชคดีรวย
ให้ทุกคนโชคดีกันนะคะ โอเค ได้แล้วรองเท้า ไม่ต้องกลัวว่ามันหายนะครับทุกคนยังอยู่ดี โอเค ไปกันเถอะ
รับประกันความอยู่ดี
100%